ราศีกันต่อค่ะคุณผู้ชมขาคุณจะดูรูปอะไรไปถึงไหนเนี่ยเห็นดูอยู่ตั้งนานแล้ว
โอเค
พอแล้ว
น้องเป้ย
นี่ตั้งแต่เมียท้องนี่เราชักเอาใหญ่แล้วนะเอารูปสาวๆมาดูเรื่องอะไร
ผมไม่ได้ดูไว้ทำอะไรเอง
ทำไมอ่ะ
ผมดูเอาไว้ให้ลูกเอาไว้เก็บไว้ให้ลูก
ลูกใคร
ลูกผมไม่สิเอาไว้ให้เขาดูว่าเขาได้เกิดมาจะได้สวยอย่างนี้ไง
ไม่ไม่ถึงคุณรู้เพศแล้วเหรอว่าลูกคุณจะเป็นผู้ชาย
เป็นผู้หญิง
อ๋อ
เราอยากให้เขาออกมาน่ารักไง
โอ้เตรียมเตรียมกับเมียยังว่าลูกออกมาจะต้องให้หน้าเหมือนลิงหรือเหมือนมด เอาไงเหมือนเธอหรือเหมือนเมีย
เหมือนเมียเขาอยากให้ได้แบบว่าออกมาหน้าเหมือนฝรั่ง
อ่าต้องได้กับฝรั่งทั้งนั้นน่ะ
เจ๊จุกคิดเลยเนี่ย
ไม่ต้องคิดเยอะแค่พูดเล่นออกมาหน้ายังไงก็ได้อย่าให้เหมือนกัน
โมโห
ทำไมอ่ะ
เปิดศึกเลย ไม่พอใจ
ไม่พอใจเอามาเปิดศึกข้อที่
สองราศีใดมีเกณฑ์เบี่ยงเบนทางเพศ
ไม่ใช่ผู้ชาย เพราะว่าฉันนั้นคือผู้หญิงที่อาจเปิดเผยความจริงข้างในฉันต้องเก็บไว้
ไปไปที่พี่มาร์ค
ต้องซ่อน
ต่อว่าราศี
อันที่เคย
เมถุนค่ะ
อันที่เคยเหมือนกับอันที่เคยเพราะว่าราศีเนี่ยมันโลโก้มันคือราศีของคนที่เป็นผู้หญิง
คนคู่
คู่ของคนคู่เออ
มันก็มีเหตุผลนะคะมีเหตุผล make sense ค่ะพี่มาร์คค่ะขอบคุณค่ะมาที่พี่มะเหมี่ยวของเรานะคะ
บอกก่อนว่าไม่ใช่ว่าเขาจะเป็น
อือหือ
แต่พี่ว่าใช่ว่ะ
จริงเหรอ
คืออย่าให้มันออกจากปากพี่เลยเดี๋ยวเขาจะหาว่าพี่ขี้เมา แต่พี่แต่พี่ว่าอย่าบอกเขานะ
ราศี
ทำไมอ่ะ
ถ้าชายแถวหน้ากูก็ถูกกระทืบสิคะ
อ๋อต้องเลิกถ่ายกันเอง
วันนี้ต้องมาตาม้าตาเรือ
ยังไงพอเขาก็เดินช้าเขาจะกระทืบใช่ไม่ทันหรอกราศีเมษไงเมษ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 คล้ายๆเกเมษ
โอ้โหเป็นกิริยาช่องยี่ห้าเลยนะครับ
เวลาพูดเร็วๆราศีเมษราศีเมษราศีเก
เออขอบคุณค่ะ
ไอ้อย่างที่ผมของผมนี่นะ
ครับ
ผมไม่ใช่ว่าเป็นตัวบุคคลนะราศีนี้แต่ว่าบังเอิญตัวบุคคลก็น่าจะใช่ผิวพรรณวรรณะกิริยาอะไรต่างๆเนี่ยผมว่ามีโอกาสเบี่ยงเบนแน่และโดยเฉพาะข้อที่แล้วที่คุณอ้นเขาวิเคราะห์ไว้ ว่าเอ๊ะ เดินหน้ารามนี่กระเทยเสริมคางหรือเปล่า
คุณสน
เคยสงคราม
กระเทย
ก็โอเคอยู่
ไม่เอะอะมาโอ้โหเพราะฉะนั้นมองเห็นแบบนี้นะ
จะบอกว่านะอีเด็กช่างแต่งหน้าเนี่ยนะ
ค่ะ
เออที่เป็นกระเทยเนี่ยนะหน้าหนักยิ่งกว่านี้อีกนะแก
อ่า
จริงโอ้
เอาตายเอาตัวจริง
มีมีเขาบอกเกิดมาเป็นทำไมวะ มึงเหมือนโจรมากเลย
ยังเป็นใช่ไหม
เป็น
เพราะฉะนั้นพี่สนก็มีโอกาสเช่นเดียวกัน วิทยาศาสตร์มาก
น้องดิว
น้องดิวค่ะแต่ว่าราศี
ตอบคนอื่นเดี๋ยวผมโดนกระทืบครับ
แต่พอคุณโด
ตอบคนอื่นเดี๋ยวงานเข้าตอบตัวเองเข้าตัวเองดีกว่า
ผมว่าเรื่องนี้ไม่น่าเข้าตัวเอง ไม่กล้า คือผมไม่กล้า
เดี๋ยวกูใช่ไหม
มันมีอะไรหรือเปล่ามีอะไรหรือเปล่าอะไรผมสงสัยรอบตัดสิน
เขาเคยรู้สึกอะไร
เออเห็นเต้นหนีบ
เป็นไหม
การเต้นยังไงยังไงยังไง
มีเออเนี่ยเห็นเขาเนี่ยแทนที่จะเออให้มันเท่ๆ
มีไหมมีไหม
แล้วเอาแล้ว
ใครใครเฮ้ยอะไร ผมไม่ชอบผู้หญิงเลยนะ
เขาจะไปดูหนัง
เราอ๋อไม่ผมไม่ใช่พึ่งผมไม่ต่อยหรอกครับ
ก็คิดตอบเราเองดีกว่า
แต่ใจเขาไม่
นี่นี่มาถึงน้อง
น้องรู้
น้องรู้
ตอบว่า
แต่รุดยังไม่ได้ให้ให้รูป
รูปเราเลยนะ
แล้วครับ
ครับเป็นรูปหล่อก็ได้รูปหล่อ
จริงๆผมว่าไม่ต้องก็ได้ครับ
ไม่ต้องเหรอ
แค่ผมเอามือแตะเอาไว้อย่างเงี้ย
ตอบว่าราศี
ไอ้เรื่องนี้นี่เอาเข้าตัวเองอย่างเดียวเลยนะ
โอ้โหไม่คิดแบบพี่ม้าไหม
คือด้วยความที่เคยร่วมงานกันมาก่อน แล้วไม่คือไม่คือเขาเป็นผู้ชายอะถูกแล้วแต่ว่าคือเขาจะมีแบบบางมุมคิคุอะไรอย่างเงี้ยเช่นสมมติถูกล้ออย่างเงี้ย เฮ้ยเป็นนี่หว่าก็จะ อะไรอย่างเงี้ยอ่าผมเคยอ่านเกี่ยวกับอ่าที่มันเกี่ยวกับดวงชะตาอะไร
ครับผม
ที่เป็นราศีเนี่ย
เขาจะอธิบายแล้ว
ราศีเมถุนเนี่ยจะเป็นคนที่แบบ คือถ้าเป็นผู้ชายก็จะเป็นคนที่นิ่มๆอ่ะนิ่มนวล
มีสองอารมณ์แฝงอยู่
เฮ้ยเฮ้ย
มึงจะให้ทำไมบ้า ตกใจหมด
กลัวไม่นิ่ม ก็จะบอกนิ่มนวลไง
มาแล้วขอบคุณ
มาแล้วเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้มาถึงสิงโต สิงโตเราไม่มีเหตุการณ์อะไรแบบนี้กับเขาใช่ไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีนะสิงโตนะ
คนขอนแก่น
เอาคนขอนแก่นเหรอ ทำไมหน้าคล้ายกันเหรอ
สิงโตค่ะสิงโตตอบว่าราศี เมษค่ะ
คือคือก็เหมือนเดิมครับจากหลักการเดาครับแล้วก็ แล้วก็จากผู้มีประสบการณ์
มั่วมั่วเรียนแบบเจ๊
ก็เลย ใช่
ตามพี่เหมียวตามพี่เหมียวรู้ไหมว่าเราอายุน้อยกว่าลูกชายพี่เหมียวอีก
จะพูดทำไม
ปีนี้ปีนี้ปีนี้ลูกป้าอายุเท่าไหร่ละ
ยี่สิบสี่
อีก กำลังจะมี
จะมาเฮ้ยทำไมล่ะพอรถ
ลูก ก็เลยตามคุณแม่นะตามคุณแม่
เอ้ามาถึงน้องแก้ม
น้องแก้มค่ะราศี
อย่างแรกเลยคือที่พี่รุธบอกใช่แต่ว่าแอบมีกุ๊กกิ๊กและที่สำคัญค่ะพี่เขาชอบ Wonder Girl เต้นเต้นท่า Wonder Girl ตลอด
ต้องโชว์พี่ลินต้องโชว์เป็นเพื่อนละ nobody nobody อะไร
ไอ้
ไอวิว
เพลงเนี้ยไม่ค่อยได้ได้เพลงหนึ่งเพลงแรกๆเขา Tell me Tell me มาเต้น Tell me
ตอนแรกเราก็คิดว่าอังอะไรเล่นเว้ยพักหลังมันเหมือนมีอยู่
เพราะฉะนั้นน้องแก้มเขาอาจจะมีรู้ใน
มาถึงน้องนิกนิกอย่าเพิ่งตอบนิกนิกลองจับแก้วกาแฟที่เวลาเราดื่มกาแฟเราจับไง คงไม่ใช่หรอกขอโทษ ไอ้บ้าไม่เก็บนิ้วหน่อยแล้ว
โอ้ก็ธรรมชาติไง
ดูนี่ตอบใคร
ตอบของนิกคือราศี
ว่าคือแบบว่าเราก็แบบว่าแต่ไม่ใช่ครับคือคือ
อยากดิวว่า
ผมไม่กล้าไปไปว่าใครเขาไงเพราะว่าอย่างรุดเนี่ยก็ไม่น่าจะใช่หรอกเพราะหนวดเฟิร์มขนาดนี้ไม่น่าจะใช่ อย่างดิวเนี่ยคงไม่ใช่อ่ะผักหมูหยองมาเต็มหัวขนาดนี้ อย่างสิงโตเนี่ยผมว่าคนบ้านเดียวกันคงว่าเป็นจังซี่หรอกครับ เราไม่รู้ตอบใครก็เลยเป็นผมแทนละกัน
อ่าได้ได้ได้พี่สนค่ะพี่สนค่ะ
ไม่สนกระเทยหน้าตา น้องดิว
ก่อนก่อนที่จะถ่ายทำผมได้คุยกับน้องดิว
คุยน้องดิวเป็นไง
น้องดิวเขาเรียนศิลปะ
ศิลปะ
เพราะฉะนั้นพวกที่เรียนศิลปะเนี่ยจะละเอียดอ่อนเหมือนจะมีสองเพศฮะจริงๆ
เอาเป็นสองอารมณ์ดีกว่า
อารมณ์ครับสองอารมณ์ก็เลยน่าจะเป็นดิวแหละฮะครับผมเพราะถ้าเป็นผมผมไม่ตอบตัวเองอะ
ไม่คิดว่า
สงสารแม่สงสารแม่
อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน
ถ้าเป็นถ้าเป็นสนแล้วกูจะหา นี่ครับฟังคำตอบเขามีแนวคิดมา
คือคำถามนี่เนี่ยมันน่าสนใจตรงที่ว่าบางทีตอบเนี่ยมันเหมือนไปกล่าวหาคนอื่น
นั่น
ดิวตอบตัวเองเหตุผลของน้องก็คือว่าไม่อยากว่าคนอื่นถือว่ามีเหตุผลเพราะว่าดิวยังเด็ก
น้องมาใหม่
อาจจะไม่สนิทกับใครนอกจากเดอะสตาร์เหมือนกัน
ค่ะ
แต่อีกคนที่ตอบชื่อตัวเองผมว่ามันอยากใช้โอกาสตรงนี้เปิดตัว ตัวหน้ามองนะครับตอบลักษณะเหมือนกันแต่คนต่างกัน
ราศี
มันรู้สึกมันออกมาจากใจ
ผมเห็นนิกมาหลายครั้งด้วยความที่ผมเป็นพิธีกรรายการเพลงแกรมมี่เดอะสตาร์แต่งหน้าทำผมนี่เป็นกระจกในห้องแต่งตัวปุ๊บเวลาไม่มีใครเราจะเห็นนิกอยู่ลำพัง พอเราเฮ้ยนี่ทำไม ผมดูว่าหนวดมันงอกหรือยัง มีมีมีแววมีแววสูงมาก
ผู้หญิงทาลิปสติก
มาน้องสีน้องสี
ดูดู
ข้อนี้ต้องวิเคราะห์ลึก
เพราะเขาตอบถูกมาเยอะเลย
เดี๋ยวดูป้ายก่อนดูป้ายก่อน
ราศี เมษค่ะ คือต้องวิเคราะห์เนื่องจากว่าคำถามเนี่ยถามว่าใครมีเกณฑ์มีเกณฑ์นั่นหมายถึงยังไม่เป็นตอนแรกอยากจะตอบสนนี่สนมันเป็นแล้ว อะไรที่เป็นเครื่องหมายบอกว่าสนเป็นแล้วนั่นคือพ่อคางเหมือนซันนี่ยูโฟมาก แต่ว่าที่ตอบนั้นเหมือนกับว่ามีเกณฑ์มีเกณฑ์ที่จะออกอ้อยที่ว่าเออนึกออกไหมเออว่าถ้าว่าอกหักกับผู้หญิงเยอะๆโอเคอาจจะออกอ้อยในวันหนึ่ง
แล้วอย่างแล้วอย่างพิธีกรสองคนในในเดอะสตาร์คนไหนเป็นอ้อย
เอกกี้เป็นอ้อย
เดี๋ยว
พี่หวานมาก
พี่ต้องถามมันทำไมดูออกก็เห็นแล้ว ดูเอาก็เห็นแล้วมันจะกินสิงโตตลอดเวลาเลย
เอกเป็นอ้อย
ขอบคุณอ้อนค่ะเอามาที่คนถูกพาดพิงนะ ขำขำชอบเลยสิชอบอ้อยใช่ไหม
อยากเป็นอ้อย
ไปเปรี้ยวปาก
หนักใจมากข้อนี้ไม่รู้จะตอบใครดีฮะก็ ใช้เทคนิคการลอกเอา
โอเคเดี๋ยวเพิ่งนะถ้าเกิดเป็นพวกสนเสรินพูดลอกนี่คงจะทุเรศน่าดูเลยนะแต่พอน้องพอบอกว่าใช้เทคนิคการลอกมันดูดีมากเลยอ่ะ โอ้มันดูดีมากเลย
อันนี้ก็เข้าข้างเกิน
แต่ว่ามันมีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้ผมมั่นใจ
มั่นใจ
คือ
คือการเต้นข้างหน้าวัสดุ
ราศีเมถุนค่ะ
นี่ผมไปทำงานที่ไหนกันเนี่ย
ไม่รู้
โอ้มีงานให้ทำเพียบถามพี่มาดิ พี่ซันนี่อาคาต้า จะไปกลัวทำไม ก็มีภูเก็ต
ภูเก็ตนั้นมีเยอะ
ฟันทิ้งราศีที่มีเกณฑ์เบี่ยงเบนทางเพศคือราศี ราศี ราศี